สวัสดีครับครูอ้นนะครับ วันนี้นะครับครูอ้นจะมีข่าวดีมานำเสนอน้องๆนะครับโค้งสุดท้ายสำหรับน้องๆที่จะสอบ Math IGCSE รอบ June นี้ ติวยังไม่ครบไม่จบไม่ทันทำ past paper ได้น้อย แล้วก็คะแนนยังไม่ถึงเกรดเก้านะครับ วันนี้ครูอ้นจะมีตัวช่วยที่จะทำให้น้องๆ สอบ Math IGCSE ได้ถึงเกรดเก้าหรือ A star กันนะครับ ก็คือคอร์สออนไลน์วิดีโอคอร์ส Top Math IGCSE นะครับจากประสบการณ์โดยตรงจากการสอนของครูอ้นครูส้มครูซี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคอร์สกันเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูรายละเอียดคอร์สวิดีโอออนไลน์ Top Math IGCSE กันนะครับ ในคอร์สของเราเนี้นะครับแบ่งเป็น หก section นะครับ แล้วก็มีทั้งหมดคุณครูสอน สาม คนก็มีครูอ้น ครูส้มและครูซี่ เรามาดูในส่วนของครูส้มนะครับ ครูส้มก็จะสอน section แรกนะครับเป็น numbers นะครับ แล้วก็ section ที่ สาม เป็น graph function and calculus นะครับ แล้วก็สำหรับเอ่อส่วนที่ครูอ้นสอนก็จะเป็น section ที่ สอง แล้วก็ หก นะครับ section ที่ สอง ก็จะเป็น algebra นะครับ แล้วก็ section ที่ หก เป็น statistics and probability อ่าส่วนสุดท้ายนะครับที่สอนโดยครูซี่ครูซี่ก็จะสอนทั้งหมด สอง section เหมือนกัน ก็คือ section ที่ สี่ จะเป็น geometry and measure นะครับ แล้วก็ section ที่ ห้า เป็น Pythagoras and trigonometry นะครับ ซึ่งทั้งหมด section หก section นี้นะครับ จะครอบคลุมเนื้อหาของ exam board ทั้ง Edexcel แล้วก็ ซี ไอ อี นะครับ Full course นี้จะเหมาะสำหรับนักเรียน Year สิบเอ็ด ที่จะสอบใน June สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากนี้นะครับ คอร์สวิดีโอออนไลน์ Top Math IGCSE นะครับครูอ้นครูส้มครูซี่ยังออกแบบเนื้อหาจาก Full Course แยกมาเป็นเนื้อหาเอ่อ Year แปดนะครับสำหรับน้องๆ Year เจ็ด ที่อยากจะเรียนล่วงหน้าก็ลงคอร์ส Year แปด ได้สำหรับน้อง Year แปด ที่จะเรียนล่วงหน้านะครับก็สามารถลงคอร์ส Year เก้า ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งน้อง Year สิบ Year เก้า Year สิบ เนี่ยก็สามารถจะเรียนล่วงหน้า Year สิบเอ็ด แล้วก็ Year สิบเอ็ด เองก็อยากจะทำปีสุดท้ายให้ดีที่สุดก็ลงเฉพาะ Year สิบเอ็ด ได้นะครับ ก็คอร์สเราค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ โดยโดยหลักคอนเซปต์ง่ายๆ ถ้าเกิดรักเลขมากๆ ก็ซื้อ full course นะครับ ถ้าเกิดอยากโฟกัสเป็นเรื่องๆ ก็ซื้อ by section นะครับ หรือแม้กระทั่งอยากจะทำให้ทุกปีให้ดีที่สุดก็ซื้อ by year นะครับ ก็จะมีเนื้อหาแยกเป็น year แปด year เก้า year สิบ year สิบเอ็ด ครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ สามารถเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูอ้นก็ขอฝากเทคนิคในการเรียน Math IGCSE นะครับให้สำเร็จเอ่อตามความต้องการของน้องๆในแต่ละคนครับหนึ่งก็คือน้องๆจะต้องเรียนเนื้อหาให้ครบเอ่อครบถ้วนแล้วก็ต้องแม่นยำสองสำคัญมากๆนะครับก็ต้องฝึกทำเอ่อ past paper ย้อนหลัง สิบ ปีนะครับเพื่อน้องๆจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาด แล้วก็ได้แก้ไขทำให้น้องๆได้คะแนนเต็มในแต่ละข้อ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับน้องๆที่จะสอบรอบ June ครูอ้นก็ขออวยพรให้น้องๆได้เกรด A star หรือเกรดเก้ากันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากคอร์ส Top Math IGCSE ด้วยนะครับ